สวัสดีครับ ตอนนี้กับช่องกัสจังพาเล่น Roblox แล้ววันนี้เราจะมาเล่น map NCT เอ้ย NCP เอ้ย เอ้ย ถูกอะ
รีบเปิดคลิปดีๆเร็ว
เราจะมาเล่น map เอ้ย ก็พูดไปแล้ว มาแนะนำตัวกัน ไอ้หนุ่มชายฉกรรจ์ ชื่อ
<laughs> หนุ่มชายฉกรรจ์
เอาชื่อหนุ่มชายฉกรรจ์อะ มาเล่นกันเลย
เอ้ยชื่อกันเนอร์
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
ตัวอะไรวะนะ
หมีแบฮักหมีแบฮัก
เฮ้ย ยิงมันยิงมัน
ยิงยิงยิง มันจะตายให้วันไหนเนี่ย
ยิงตูด ยิงตูดมันยิงตูดมัน
ยิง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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันทำอะไร เฮ้ย ยิงสิ เอ้ยตายแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยมันอยู่นี่
อ่ะอ่ะ อ่ะ อ่ะ
เฮ้ยคุณโดนเล่นเฮ้ยเฮ้ย
เอาดิเอาดิมาดิมาดิมาดิ
มา เฮ้ย
มาดิ
เฮ้ยเฮ้ยมันอยู่นู่นมันอยู่นู่นยิงมันยิงมัน แล้วเมื่อไหร่มันจะตายให้เนี่ย
โอ้มันไม่ตาย
ไปห้องอื่นดีกว่า
มันยิงให้มันตายไม่ไม่ ตายแล้ว
เย
เดี๋ยวสอน้ไอ้หนุ่มยิงก่อนแป๊บหนึ่งมันยิงแบบนี้นี่ เอาไปไหน
โอ้ คุณมาดูนี่สิ
เอาเดินเอียงไง
มาดูนี่ คุณมาดูนี่เร็วเร็วเร็ว ผมเจอสิ่งบางสิ่งบางอย่าง
มันบั๊กเหรอ
ไม่ ไปดีกว่า
อ๋อ วายช่วยด้วย ช่วยด้วย
เฮ้ย คุณไปทำอะไรเฮ้ย
มาเร็ว
เฮ้ยดีดี
หนีหนี
มันน่าจะไม่ออกนะ
โอ้รอดตัวไป ฮะตัวอะไรเนี่ย
น่าจะเป็นตัว เฮ้ยมันไปไหนเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยิงไม่ได้
เออเสียดาย
ตัวอะไรอะ
นี่เป็นตัวใหญ่นี่นะ
หนอน
ไปเถอะ เข้าไปไหม
เข้า ฮะ
โอ้
หนอน
นอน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 
กลับ เราสู้มันไม่ไหวแน่มันตัวใหญ่
เฮ้ยผมกลับไม่ได้เออ
โอ้ เลย SCP 3000
ลองเข้าไปสิ
ไม่ต้องวาร์ปไปอีกเหรอไม่วาร์ปดีกว่า
อ้าวผมวางมาแล้ว อุ้ย มีแต่ทะเลสาบ
อะไรเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ย
ตัวอะไรน่ะ
พญานาค ยิงมันยิงมันเฮ้ยมันคำรามแล้วยิงมัน
มันยิงไม่ได้มันยิงไม่เข้าไปเร็ว
ไปเร็ว วิ่งมันกระโจนมาแล้ว
เอา มาโอ้
เออ
ห้องนี้กักเก็บไว้เลยโหดเกิน610ตัวอะไรอ่ะ
ไม่รู้
ตัวอะไรจะได้มาเสาอ่ะ
คุณเข้าไปสิผมบิดคุณแล้วผมไปอ่ะ
เฮ้ยมีไฟฉายให้ด้วย เข้ามาดิ โอ้โหไม่เอาเลยไม่เอาเลยไป
โอ้ยจะไปห้องไหนกันเนี่ย
ห้องอะไรดีล่ะ เฮ้ย
นี่นี่นี่ห้องนี้ห้องนี้ นี่นี่
SCP 1000 เฮ้ย
อุ้ย นั่นไง
ไหน
ดูสิ
ตัวอะไรน่ะ
นี่มันตัวอะไรครับเนี่ยมันสิงโตเลย
ยิง
โอ้ยเจ็บเจ็บอ้าวเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเร็วเร็ววิ่ง
หนี ปิด เอ้า
อ้าวเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันออกมาเฮ้ย
มันแก้ผ้ามันแก้ผ้ามันแก้ผ้า
เฮ้ยวิ่ง วิ่งเลย อ้าว คุณหายไปไหน
อยู่ไหนล่ะ
อยู่ห้องอะไรก็ไม่รู้เนี่ยอยู่ห้องแบบทุกคนอยู่กันเต็มเลยอ่ะ
ห้องตรงกลางอะนะ
เออ
หนี ไฟฉายส่องไฟฉายส่องโอ้โหมันก็ไม่หนี ไปเร็ว
เฮ้ย
เฮ้ยมันหยุดแล้วโอ้ยเกือบไม่รอด เฮ้ยเมื่อกี้เห็นแวบๆนะ เอ้าไปไหนแล้วล่ะ
คุณน่ะอยู่ไหน
แถวๆห้อง
ผม
SCP 096ฮะ ที่โพส โอ้ลี ไม่ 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 ไม่ไม่
ช่วยผมด้วยผมโดนจระเข้งับปาก
โอ้
เฮ้ย มันมาแล้ว
มาหมดเลย
มันมา
มาหมดเลย
เฮ้ย เฮ้ย วิ่งเร็ว ผมมีกระเป๋าอยู่ฟาดมันฟาดมัน
ไฟฉายไฟฉาย
ฟาดมันไม่ได้
มันกลัวไฟมันกลัวไฟเฮ้ยไม่กลัวด้วย
มันกลัวไฟที่ไหนนะเว้ย เฮ้ย เฮ้ยรอไปหาเพื่อนเพื่อนเพื่อนช่วยด้วย เพื่อนเพื่อนช่วยหน่อย เพื่อนเอาเพื่อนโดนกินไปแล้ว
แต่ชุด มาดิ ปืนก๊อกอะไรนี่ โอ้โหยิงสะกิดมากไปเร็ว
เฮ้ย เฮ้ย ไปเร็ววิ่ง
โอ้โห
เฮ้ย นี่เรามาห้องไหนเนี่ย เฮ้ย
นี่มัน
นี่มันตัว
ไอ้หนุ่มตาเดียว
โอ้
เดี๋ยวจะโดนพวกเราเก็บ
เฮ้ย เฮ้ยมีคนมากับเราด้วย
ไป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 
คุณชื่อคุณนายครับอะไรเนี่ย
คุณนายอะไรไม่รู้คุณนายน้ำหวาน
ไม่ใช่เฮ้ยเอ้ย โอ้โห
ไม่มีปืน
นี่เราขุดหลุมมันลึกขนาดนี้เลยเหรอหรือเราไม่ได้ขุด
อะไรให้ขนาดนี้ ปืนอะไรเนี่ย
โอ้
ปืนอะไรไม่รู้ แต่ปืนก๊อกสกิดใช้ไฟเดียว
มาถึงแล้ว ไหนอะตัวอะไรโว้ มาดูนี่สิ
โอ้
ยิงมัน
โอ้ย
ยิงมันเลย
เข้าไปใกล้ๆมัน
เฮ้ยมันเอามือมามันจะจับเรา
ไม่มันจะจับเราไปกิน ยิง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 
ยิงยิง
หลบไง
โอ้มันโยนอะไรมา
มันยิงเราไม่เข้าหรอก
เดี๋ยวฉันขึ้นไป
โอ้ย
ยิงมัน ยิงมัน ยิง เฮ้ยโดนอุกบาตเออ เฮ้ยเฮ้ย
ยิงมันไม่
เฮ้ยมันจับผม
ไม่
ไม่โอ้มันปล่อยผมออกมาเจ็บเลย
ไม่ ยิงมัน
ยิง
มันใกล้ตายแล้ว
เฮ้ยอุกกาบาต
หลบเอา ไม่อยากวาร์ปเอ้ยไม่ไม่
เฮ้ย ไม่ไม่ผมโดนจับเออ
ไม่ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยกระสุนมันก็ชาร์จนานเหลือเกิน
มันใกล้ตายแล้ว ปืนก๊อกปืนก๊อก
ยิงมันยิงมัน
โอ้ย reload
ยิงมันใกล้ตายแล้วมันใกล้ตายแล้ว
ปุ๊บเอ้ยโอ้ยได้
เย้
achievement
โอ้
ไป
ผมแบตหมดครับ
เอาเรียบร้อย
โอ้โห
งั้นสำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย